สวัสดีจ้า มาสิย่างข้าวสู่กินจ้ะพี่น้อง สิปิ้งข้าวสู่กินเด้เนี่ย I make some more ปะเนาะ ย่างข้าวสู่กินจ้าพี่น้อง มา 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 สิย่างข้าวสู่กิน ปิ้งข้าวเด้นี่ ปิ้งข้าว ปิ้งข้าวสู่กินจ้าพี่น้อง มา มากินข้าว พี่เด้อ มาย่างข้าวกินจ้า จ้า มาพี่น้อง มา มา มากินข้าวนำกัน เห็นบ่นี่ ปิ้งข้าว ปิ้งข้าวให้ฝรั่งกิน เดี๋ยว เสียตีกันนะ มาย่างข้าวสู่กินจ้าพี่น้อง มา ปิ้งข้าวเฮา มาปิ้งข้าว โอ้ย เอาหนูไปเอาไม้อันไผ่มาไว้ย่างข้าวไหมจ้ะ <laughs> แหลมไม้ไผ่ไหมนี่ไหม นี่สิรสเนาะพี่น้อง ง่ายๆ รสเนาะ กินบ่ กินบ่พี่น้อง กินบ่ ย่างข้าวได้เนี่ย อยากกินบ่ ปิ้งข้าวจี่ได้จ้า หวาน บ่เป็น เอาจั่งซี้เลย ง่ายๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ เลี้ยงอุ้ย ได้จ้ะเด้อ น่ะ เด้อ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ จี่ข้าวกินอยู่เมืองนอกออสเตรเลียเด้อจ้า มาพี่น้อง เลี้ยงอุ้ยหุย กินนำบ่ กินนำบ่จ้า เอ๊ะ ลืมปิดฝากล่องข้าว มันก็สิแห้งตัวเนาะ ย่างข้าวจี่ฝรั่งกินนี่เนาะ เว้ย เธอติ ย่างข้าวจี่ให้ฝรั่งกิน รอดจะ eat sticky rice barbecue. Hi everyone, you want to eat barbecue sticky rice? อันนี้บาร์บีคิว sticky rice เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้า นี่มา มาพี่น้อง เร็วๆ เห็นบ่นี่ จี่ข้าว เห็นบ่ แซ่บๆ มากินข้าวจี่นำกันจ้า มาเร็วๆ พี่น้องมา มากินข้าวจี่นำกันจ้า เห็นบ่ แซ่บๆ นัวๆ ฮ้อนๆ มาจ้า มา มา มากินข้าวจี่นำกันจ้า จี่ข้าวให้ฝรั่งกิน Hi everyone, come to eat barbecue at sticky rice. ทำไม ว่า มาพี่น้อง จี่ข้าว บ่ จี่ข้าวแซ่บเด้ เกี่ยมกับปลาแดกบองเนาะพี่น้อง นี่แซ่บ เอา รอด Get that. I think I not put salt too many. มาพี่น้อง จี่ข้าว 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 ปิ้งข้าว ปิ้งข้าวจี่ ปิ้งข้าวจี่ โอ้ ลืมเอากับหมูมากินกับตัว โอ้ ปิ้ง เข้มๆ มันๆ มันบ่มักเอาไข่ใส่ ไม่ชอบเอาไข่ใส่ น้ำก้อมๆ ก้อมๆ กินข้าวแลงกับหยังนะจ๊ะ เลิกแล้ว เลิกแล้วนี่ เลิกแล้ว เลิกแล้ว ไอ้ฮอต ชัด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บเข้าถึงทรวง You want more?
Well, not yet.
ฮะ
What is it?
I full. I full. You want more?
Mm.
You get this and you want more? I barbecue for you more or not? โอเคเด้อจ้า ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมนะพี่น้อง มากินข้าวจี่นำกัน พี่น้องอยู่จังหวัดใด อยู่เมืองใด ประเทศใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า